ฝรั่งอึ้งโปแลนด์ชอบ Soft Power ไทย ใครไม่ชอบแต่โปแลนด์ชอบนะครับ เป็นช่วงการรับเหรียญรางวัล VNL 2024 นะครับ ที่ 1 อิตาลี ที่ 2 ญี่ปุ่น ที่ 3 โปแลนด์เนาะ ก็จะมีการแสดงหลายอย่าง มีการรำกลองยาว ตีกลองยาวนะครับ แล้วก็มีสิ่งนี้ โปแลนด์นะครับ มองเป็นตาเดียวกันเลย สเตียเซียก ตัวตีบีหลังของโปแลนด์นะครับ ก็เข้ามาถ่ายรูป แล้วสเตียเซียกเนี่ยก็ไปสะกิดกับเจ้าแกะนะครับ เจ้าแกะน่ารักมาก ฝรั่งอึ้งของจริงนะครับ
ตีเชียงมานะ ตีเชียงตามถ่ายเวอร์ นี่แหละนี่แหละ
ในขณะที่ทีมอื่นเขากลับที่พงที่พักกันหมดแล้ว โปแลนด์ยังหยอกกันอยู่เลยทุกคน โอ้โห ท่าทางจะมีความสุขมากที่ประเทศไทยนะครับ <laughs> จบด้วยบรรยากาศการ <laughs> จบด้วยบรรยากาศการรำแห่เหรียญทองแดงนะครับ โปแลนด์ก่อนจะเดินออกนอกสนาม บอกแล้วโปแลนด์เขาชอบ Soft Power ไทยของจริง ให้มันได้อย่างนี้สิ นี่ก็เป็นบรรยากาศชื่นมื่นนะครับ ช่วงเวลารับเหรียญ VNL 2024 นะครับ จบไปแล้ว ไทยเป็นเจ้าภาพเนาะ ก็ทำดีที่สุดนะครับ เจ้าภาพ นักกีฬาต่างชาติเขาชอบประเทศไทยนะ มันมีความสุขอะเนาะ คนไทยใจดีสายเปย์นะครับ เจอกัน VNL 2025 เด้อพี่น้องเอ้ย